เอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับด้วยอีกช่องหนึงกับไทยอีสานฟิชชิ่งคลับน้ำพี่น้อง มื้อนี้ครับพ่อครับลุงโบเก่านั่นล่ะครับลุงโบสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการลงจับปลาอีกนึงพี่น้อง หาปลาอยู่ลำน้ำเซินว่าซั่นว่าเนี่ยคือบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องโดนๆได้มาถ่ายทำครับปีนี้ก็ ครั้งแรกของลุงโบครับที่มาถ่ายทำพี่น้องเอา หลังจากหยุดพักไปโดนพอสมควรว่าซั่น เอาเบิ่งกันพี่น้องมื้อนี้ เน้นปลาน้อยเป็นพิเศษว่าซั่นเอา เนี่ยคือบรรยากาศครับผม หลังจากเข้าก่อนพูน ลำน้ำเซินเฮา สีหกจักหน่อยครับเบิ่งบ่เป็นระเบียบครับพี่น้องตอนนี้ก็เขาเจ้าปรับปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องสวยงามครับผมลำน้ำเซินเฮา บ่คือเก่าคือหลังครับพี่น้อง คนก็หลายครับ หมองมาหาอยู่หากินก็ดูดีดูสวยงามดูมีระดับ พี่น้อง เอาเบิ่งว่าสิพากันได้จังใดครับป่าครับ คนละครับสะดุ้งเต็มไปเบิดพี่น้องเอา มาเบิ่งสะดุ้งนี่ก่อนพี่น้อง เบิ่งก่อนนี่พี่น้องเด้อ แม่นป่าแนวใดน้อแนวใดน้อว่าซั่นว่าเอาเบิ่งกันครับผม เบิ่งกันได้พี่น้องเด้อ เอา จังหวะแรกแหกมันของคลิปนี้พี่น้อง เน้นปลาซิวแก้วเป็นพิเศษว่าซั่น ได้บ่น้อน้อว่าซั่นว่าเอาเบิ่งกันพี่น้อง เอา มา โอ้ยพี่น้องไอ้ปลาซิวแก้วเอาเห็นตัวปลาน้ำเขาอยู่ดอก เอาพ่อได้ตักครับผมจังหวะนี้ครับเอ้ยพี่น้องไอ้สอนครับผมเอา โดนได้พี่น้อง เอาบ่ได้ดูดอกว่าสั่นว่าเพราะมันแต่สะดุ้งนี้ที่พี่น้องได้สะดุ้งนี่ก็ได้ครับผมสะดุ้งใกล้ๆลุงโบนี่แหละครับผม เอา นี่แหละครับผม สวยงามครับเบิ่งสามสะดุ้งครับพี่น้องใกล้ๆกันนี่แหละครับผมเป็นได้มาบ่ว่าสั่นแตกสวดบ่ว่าสั่นว่ามา เบิ่งกันพี่น้อง เอ้ยปลาซิวแก้วพี่น้องเอ้ยเอาได้ตักครับ ได้ตักครับผู้หนึ่งยกผู้หนึ่งตักพี่น้องหาซอยกันทำมาหากินครับ เอา มาเบิ่งกันพี่น้องอยากเห็นใกล้ๆครับย่านบ่เห็นครับเอ้ยพี่น้องเอ้ยสืบลืบ นี่ละเกินปลาซิวแก้วพี่น้องตัวน้อยๆนะครับก็ต้องใส่ขี้ยากพี่น้อง ล่างดีๆคุกเครื่องมกแล้วครับ บ่มันกิโลละ100พุ่นบ่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ครับผมปลาซิวแก้วเฮา บ่ได้ราคาถูกเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าขายอยู่นี่นะพี่ขายอยู่นี่ก็อาจสิโลละ50 60แต่ว่ากันไปขายอยู่นำบ้านนอกบ้านนาเฮาหม่องบ่มีปลานะพี่น้องเอ้ยสงสัยสิโลละ100พุ่นล่ะเบิ่งทรงว่าซั่นว่าว่านี่เป็นไดมาบ่ซอยกันหา มาเบิ่งไกลๆพี่น้องเบิ่งไกลๆมันบ่ค่อยเห็นตัวปลาครับ มาบ่โอ้ยเอาพี่น้องสำนีก็เอาละ ลงไปเลือกกว่านี้บ่ได้พี่น้อง ได้ซูมเอาครับเอาถึงจังหวะนี้ต่อครับพี่น้องมา มาบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ละ สุดยอดครับสุดยอดปลาซิวแก้วเฮา มาแล้วครับเป็นกอบเป็นกำครับบ่ได้กำนอกพี่น้องตักเอาครับ หาโจกพลาสติกตักเอาพี่น้อง คนละครับผมเอา ถือว่า ผู้ใดยืนถือมองผู้นั้นละครับได้ปลาหลายพี่น้อง มองไผมองมันนี่พี่น้องบ่มันสิไปยืนทั่วทีบทั่วแดนมันบ่ได้เด้ครับปลา ยืนถือมองแล้วมันก็สิได้ว่าซั่นเอา เบิ่งกันเรื่อยๆจังซี่ล่ะครับผม ฟังทางพุ่นก็ฝนก็สิตกจักหน่อยอยู่ดอกพี่น้องเย็นๆมาแล้วว่าซั่นเอา เบิ่งจังหวะนี้ต่อครับ มาบ่มาบ่มาบ่ มา เอ้ยบักจังเลยพี่น้องเอ้ยมา สุดยอด ได้ตักครับได้ตักครับ ไล่กันเรื่อยๆครับผม เอา สะดุ้งพุ่นเพียงได้สะดุ้งพุ่นโกงโตเต็มที่แล้วพี่น้องมา ซอยกันครับซอยกันครับ ได้ตักวะได้ตักวะโอ้เหลียวบ่ค่อยเห็นปานใดพี่น้องสะดุ้งพุ่นมันไกลครับ เอา มันไกลครับพี่น้องเหลียวบ่ค่อยเห็นปานใดครับ เอา น้ำก็ไหลเพราะเอื่อยๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ไหลบ่ทันได้แห้ง บาง 2-3 มื้อนั่นน้ำไหลแห้งปลาขึ้น ยกเลยเทื่อหลายๆว่าซั่นได้ยินแต่เขาเจ้าว่าดอกพี่น้อง